กรุงเทพมีโครงการไม่เทรวมหรือ Bangkok Zero Waste แล้วก็เราก็เลยอยากเข้าไปร่วมแล้วเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นมหามิตรมารวมตัวกันดีกว่ามาช่วยกรุงเทพ ทำโครงการไม่เทรวมกันก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้นะคะ มันก็เลยเกิดมาว่าเอ้ยถ้างั้นทำไงเนาะเพราะว่าคนส่วนใหญ่อะเวลาที่เขา เราจะให้เขาแยกขยะเราบอกว่าโลกร้อนคนไม่ค่อยแคร์โลกอะโลกมันไกลอะ เราไปดูชีวิตคนเก็บขยะดีกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราคิดว่าคนเก็บขยะเป็นพ่อแม่พี่น้องเราอะเราจะไม่ทิ้งอย่างที่เราทิ้งทุกวันนี้ ดังนั้นเนี่ยพัดขอเชิญชวนอะว่าให้พวกเรามีสติในการทิ้งแล้วก็แยกก่อนทิ้งอย่าจับมันมัดรวมกันเลยค่ะเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วพอมันไปต่อไม่ได้มันไปที่ไหนมันไปบ่อฝังกลบตอนนี้กรุงเทพมีภูเขาขยะเท่าไหร่แล้วไม่รู้แล้วก็ปริมาณเงินที่เอามาใช้กำจัดขยะ เป็นหมื่นล้านบาทต่อปีพัดกำลังจะบอกว่าเราทุกคนช่วยกันน่ะมันจะช่วยทำให้เรามีเงินน่ะมาพัฒนากรุงเทพได้ดีกว่าเดิม